พระเจ้าปราสาททองทรงให้ลงโทษอย่างรุนแรงแบบสุดโต่ง เพราะมีโหราจารย์บางคนได้ทำนายไว้ว่า เวลาตกฟากของออกญาพิษณุโลกนั้น มีดวงดาวโคจรเข้ามาอยู่ในราศีที่ดียิ่งนัก ต่อไปภายภาคหน้าอาจจะได้เป็นถึงกษัตริย์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็ได้มาถึงตอนที่ 8 แล้วนะคะ เป็นตอนกำจัดออกญาพระคลัง ซึ่งเป็นขุนนางที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือให้พระเจ้าปราสาททองแย่งชิงบัลลังก์มาได้นะคะ ความในตอนนี้ก็ยังอ้างอิงจากบันทึกของเยเรมียาสฟันฟลีตหรือวันวลิตอยู่ค่ะ ออกญาพระคลังได้ทำการช่วยเหลือออกญากลาโหม นับตั้งแต่ทำหน้าที่เป็นสายลับคอยสอดส่องความเป็นไปในวังนะคะ ทั้งยังหลอกพระองค์เชษฐาธิราชจนต้องเสด็จหนีออกจากวังที่ต่อมาโดนจับและโดนสำเร็จโทษค่ะ แล้วก็ช่วยยืนยันในการกล่าวหาออกญากำแพงเพชรว่าเป็นกบฏจนออกญาถูกประหารด้วยนะคะ ต่อมาก็ช่วยในการเจรจาและสะพัดข่าวลือว่ากัปตันเรือชาวฮอลันดาและออกญาเสนาภิมุขกำลังคิดการใหญ่ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นคู่คิดในการสำเร็จโทษพระโอรสในพระเจ้าทรงธรรมสองพระองค์ และก็พระสนมด้วยค่ะ พระเจ้าปราสาททองทรงซาบซึ้งในความดีความชอบทั้งหลายของออกญา ถึงกับได้ทำการสาบานด้วยเลือดว่า เมื่อพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์จะแต่งตั้งออกญาให้ขึ้นเป็นฝ่ายหน้าเป็นรัชทายาทสืบบัลลังก์ต่อไป แต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ เพราะหลังจากที่พระเจ้าปราสาททองได้เสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว พระองค์ทรงแต่งตั้งพระอนุชาขึ้นเป็นฝ่ายหน้า และแต่งตั้งออกญาพระคลังเป็นออกญาพิษณุโลก ซึ่งตำแหน่งนี้สงวนไว้ให้พระโอรสของกษัตริย์ที่เป็นรัชทายาทเท่านั้นค่ะ และพระเจ้าปราสาททองทรงสัญญากับออกญาพระคลังว่า จะไม่มีอันตรายใดๆมาแผ้วพานออกญา และจะให้ออกญามีตำแหน่งขุนนางสูงสุดในแผ่นดินเป็นรองแค่พระอนุชาของพระองค์เท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นออกญาพระคลังก็ไม่พอใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ทำได้แต่เร่งรัดให้พระเจ้าปราสาททองทำตามคำสาบาน แต่พระองค์ก็ทรงทำเป็นเฉยเมยต่อการเร่งรัดของออกญาพระคลังนะคะ จนกระทั่งหลังจากที่สยามได้รับชัยชนะในศึกลำปาง ซึ่งออกญาพระคลังเป็นผู้ได้รับความดีความชอบอย่างมาก และชื่อเสียงคุณงามความดีนี้เริ่มมีมากจนเป็นที่อิจฉา โดยเฉพาะพระอนุชาของพระเจ้าปราสาททอง พระอัยกีและพระพันปีของพระเจ้าปราสาททอง อีกทั้งพวกประจบสอพลอบางคนได้ยุยงพระองค์จนสำเร็จ และโดยไม่ได้นึกถึงบุญคุณหรือคำสาบานที่เคยมีให้ต่อออกญาพิษณุโลก พระองค์ทรงมีรับสั่งให้ทหารคุมตัวออกญาพิษณุโลกมา ทรงให้เอาไฟหน้าฝ่าเท้า พันธนาการด้วยโซ่ตรวน5ที่ และให้นำไปขังในคุกสกปรก ไม่รู้ว่าเอาไปขังในเล้าหมูหรือเปล่านะคะ คุกนี้อยู่ภายใต้การดูแลของออกญายมราช ซึ่งออกญาสองคนนี้เป็นศัตรูกันค่ะ บ้านเรือนของออกญาพิษณุโลกถูกปล้น บุตรภรรยาข้าทาส ช้างม้าถูกยึดไป ทรัพย์สมบัติก็ถูกริบจนหมดสิ้น พระเจ้าปราสาททองทรงให้ลงโทษอย่างรุนแรงแบบสุดโต่ง เพราะมีโหราจารย์บางคนได้ทำนายไว้ว่า เวลาตกฟากของออกญาพิษณุโลกนั้น มีดวงดาวโคจรเข้ามาอยู่ในราศีที่ดียิ่งนัก ต่อไปภายภาคหน้าอาจจะได้เป็นถึงกษัตริย์ค่ะ การที่ออกญาพิษณุโลกมีชื่อเสียงหลังศึกลำปาง และผู้คนเคารพยำเกรงมาก ทำให้ทรงเริ่มเชื่อในคำทำนาย และทรงหวั่นเกรงจนต้องหาทางกำจัดออกญาค่ะ บุตรชายของออกญาพิษณุโลกซึ่งมีอายุแค่6 ขวบ ได้มาเข้าเฝ้า ขอพระราชทานอภัยโทษให้บิดาตามคำแนะนำของพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ และพระองค์ทรงซึ้งใจมากที่เห็นเด็กน้อยอายุเพียง6 ขวบมาร้องขอชีวิตบิดา พระองค์เลยสัญญาว่าจะปล่อยตัวออกญาพิษณุโลกในวันนั้น แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์กลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะเมื่อบุตรชายของออกญาพิษณุโลกได้ออกจากวังไปแล้ว พระองค์ได้ทรงเสวยน้ำจันทร์จนเมา และได้ตรัสถามความเห็นของออกญายมราชว่าสมควรจะทำอย่างไรในเรื่องนี้ค่ะ ออกญายมราชเห็นโอกาสที่จะกำจัดศัตรูมาถึงแล้ว ก็ไม่รอช้าที่จะใส่สีตีไข่ด้วยการบอกว่า งู ซึ่งคนเลี้ยงดูมาตั้งแต่ตัวยังเล็ก ก็ไม่ไหวที่จะกัดคนเลี้ยงถ้าไปเหยียบหางมัน พระองค์ทรงพอพระทัยในคำตอบนี้มาก ทรงรับสั่งในทันทีว่าให้ออกญายมราชประหารออกญาพิษณุโลก ออกญายมราชออกจากวังก็ได้พบกับกลุ่มพระสงฆ์ที่รอการปล่อยตัวของออกญาพิษณุโลกนะคะ ออกญายมราชบอกกล่าวพระสงฆ์ว่าพระเจ้าแผ่นดินทรงมีรับสั่งให้ปล่อยตัวออกญาพิษณุโลกแล้ว พร้อมบอกให้พระเหล่านั้นกลับไปยังอารามได้ และออกญากำลังไปที่คุกเพื่อปล่อยตัวออกญาพิษณุโลกค่ะ พระเหล่านั้นก็เชื่อนะคะ ก็รีบกลับวัดกลับวาไปเลย ออกญายมราชเกรงว่าพระเจ้าปราสาททองจะทรงเปลี่ยนพระทัยจึงชิงลงมือก่อนด้วยการใช้กริชแทงบนอกด้านซ้ายนะคะ และออกญาพิษณุโลกก็เห็นว่าตัวเองคงตายแน่แท้ ก็กลด่าและสาปแช่งพระเจ้าปราสาททองที่ได้ทรยศตนค่ะ ออกญายมราชได้นำตัวออกญาพิษณุโลกไปประหารด้วยการแยกร่างเป็น3ท่อน และประกอบพิธีทางศาสนาด้วยการเผาบรรจุเถ้าไว้รวมกับพระอังคารของเหล่าเจ้าชายที่ได้สิ้นพระชนม์ไปก่อนหน้านั้นค่ะ ถึงแม้ว่าพระเจ้าปราสาททองทรงเสียพระทัยในการตายของออกญาพิษณุโลก แต่ก็ทรงริดรอนฐานะภรรยาของออกญาลงด้วยการให้เป็นทาสรับใช้ในวัง ส่วนบุตรชายผู้เคยได้รับเชิงเทียนทองคำพระราชทาน คงเป็นบรรดาศักดิ์ตำแหน่งมหาดเล็กค่ะ ก็โดนริบยศถาบรรดาศักดิ์ทุกอย่าง ให้ไปอยู่กับญาติญาตินอกวังที่มีความเป็นอยู่อย่างแร้นแค้น และไม่ได้รับอนุญาตให้เจอกับมหาดเล็กคนหนึ่งคนใดในวังอีกเลย จริงๆแล้วอยากตั้งชื่อตอนนี้ตามสุภาษิต จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย เพราะถ้าออกญาไม่มีความดีความชอบหลังศึกลำปาง ก็คงไม่มีภัยมาสู่ตัวเองและครอบครัวนะคะ แต่ก็นะ ถ้าต้องการจะกำจัดใครสักคน ก็มักจะหาข้ออ้างได้เสมอ สำหรับซีรีส์เส้นทางบัลลังก์เลือดของพระเจ้าปราสาททอง ก็จบลงที่คลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ